ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม Ranger Conqueror กันอีกแล้วนะฮะ คลิปวิดีโอในคลิปนี้นะฮะ ก็มาแล้วนะฮะสำหรับกิจกรรมฉลองครบ ห้าร้อย Subscriber นะฮะ แล้วก็ฉลองครบรอบ สี่ ปีของช่อง RGconquerer กันด้วยนะฮะ ผมขอบอกก่อนว่าเออในคลิปนี้เนี่ยก็ที่จริงช่องผมไม่ได้ทำจริงจัง สี่ ปีหรอกฮะ มัน มันที่จริงช่องผมมันสร้างมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละเนาะ แต่ว่าด้วยความที่เออมันแจ้งเตือน สี่ ปีมาก็ สี่ ปีก็ได้นะฮะ เออ สี่ ปีก็ สี่ ปีนะฮะ เออ อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็ในคลิปนี้นะฮะ ก็เราจะมาสร้างกิจกรรมที่แบบว่าแบบกิจกรรมฉลอง ห้าร้อย Subscribe แล้วก็ฉลองครบรอบ สี่ ปีของช่อง RGconquerer กันด้วยนะฮะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมแรกเป็นกิจกรรมฉลองครบ ห้าร้อย Subscriber กันนะฮะ จากที่ผมได้ทำการเปิดโหวตไปใน community ของช่อง RGconquerer กันนะฮะ ก็หลายๆคนก็ ยี่สิบสาม คนนะ เป็นเสียงมติเป็นเอกฉันท์นะฮะ ก็เลือกไอ้กิจกรรม อ่า ที่แบบได้ หนึ่งร้อย บาทได้ ห้า คนนะฮะ เออ ประมาณนี้ ซึ่งผมบอกก่อนว่ากิจกรรมนี้จะมีกติกาไหม รอดู ไอ้ไม่ไม่มีไม่มีกิจไม่มีกติกานะ เพียงแค่ว่าคุณทายให้ถูกก็พอนะว่าแบบ เออ ทายตัวเลขให้ถูกอะไรประมาณนี้นะฮะ เออ กิจกรรมก็แค่กดติดตามช่องไว้นะฮะ เออ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ไม่ก็กิจกรรมใหม่ๆที่จะมาในอนาคตกันนั่นเองนะฮะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมแรกนะ เป็นกิจกรรมฉลอง ห้าร้อย Subscriber นะฮะ ซึ่งกิจกรรมแรกจะเป็นกิจกรรมทาย อ่า ทายรางวัลคะแนนที่ผมจบทั้ง หก ไอ ดี ให้ถูก แต่ผมจะมีคำใบ้ด้วยนะฮะ เออ ผมจะไม่ได้ถามคำถามอย่างเดียวนะ แต่ผมจะมีคำใบ้ให้ด้วยนะในคลิปนี้นะฮะ ก็เพียงแค่คุณทายคะแนนรวมทั้งหมดของทั้ง หก ไอ ดี ว่าไปจบที่ถ้วยเท่าไหร่นะครับ แบบรวมๆเลยนะ คือเอาสมมติผมจบ สมมุตินะ สมมุตินะ ไม่ใช่ มันอาจจะเป็นความจริงหรือไม่จริงก็ได้นะ สมมุติผมจบ ไอ ดี หลัก สองพันแปด จบ ไอ ดี สองพันหก เนี่ย แล้วก็เอาถ้วยของทั้งสอง ไอ ดี นี้ไปรวมกันก็ได้คำตอบนั้นมา ก็จะเป็นคำตอบอย่างนั้นเลยนะฮะ ซึ่งคลิปนี้ก็จะเอาทั้ง หก ไอ ดี มารวมกัน แล้วก็ได้คำตอบมาเป็นเท่าไหร่ พิมพ์คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างเลยนะฮะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมแรกนะฮะ อันนี้คือเข้าสู่ช่วงคำใบ้แล้วนะฮะ โอเค มาครับ มาชมคำใบ้คำแรกกันนะฮะ ที่ ไอ ดี หลักนะฮะ จะมีคำใบ้ทั้งหมด หก คำใบ้นะฮะ ไอ ดี หลักจบลีกเพชรหนึ่ง ถ้วยเกิน สามพัน อ่า แต่ไม่เกิน สามพันสาม อ่า สำหรับ ไอ ดี หลักนะ อันนี้คือ ไอ ดี หลักเลยนะฮะ เออ ไอ ดี หลักก็จะประมาณนี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะ พี วี พี ไปด้วยแล้วกันนะฮะ ไอ ดี หลักจบเพชรหนึ่ง ถ้วยมากกว่า สามพัน แต่ไม่เกิน สามพันสาม อ่า ต้องสุ่มนะฮะ ต้องสุ่มนะ ไอ ดี สอง จบลีกทองหนึ่ง ถ้วยมากกว่า พันหก แต่ไม่น้อยกว่า เอ้ย ถ้วยมากกว่า พันหก แต่น้อยกว่า พันแปด อ่า มากกว่า พันหก แต่น้อยกว่า พันแปด นะฮะ ไอ ดี สอง นะ ไอ ดี สาม ไอ ดี สี่ ไอ ดี ห้า สาม ไอ ดี นี้ใกล้เคียงกันด้วยความที่ ไอ ดี สาม ทั้ง สาม ไอ ดี นี้ก็ จบคะแนนใกล้เคียงกันผมบอกเลยนะ ผมจะใบ้ที่ พันหก ถึง พันเจ็ดร้อย อ่า อ่า คำใบ้นะครับ คำใบ้ที่สามนะ ไอ ดี สามสี่ห้า อันนี้คือผมรวบมาแล้วนะ เออ อันนี้ผมรวบมาแล้วนะ คำใบ้ที่สามนะฮะ ไอ ดี สามสี่ห้า จบที่ พันหก จบทองหนึ่งเหมือนกันอ่ะ ไม่เกิน พันเจ็ด อ่ะ ผมใบ้ให้แบบแคบๆเลยนะ สาม ไอ ดี นี้ คือถ้าแบบ ถ้าทุกคนแบบ อืม ก็จะแบบมีตัวเลขไว้ในใจแล้วใช่ไหมตอนนี้ มาดูคำใบ้สุดท้ายแล้วกันนะฮะ สำหรับคำใบ้สุดท้ายในคลิปนี้ ไอ ดี หก จบไม่ถึงพัน แต่มากกว่า เก้าร้อย แคบสุดๆแล้วนะ นี่แคบสุดๆแล้วนะ เออ นี่แคบสุดๆแล้วนะ เอ่อ คือทั้ง หก ไอ ดี นี้รวมกันเลขก็จะประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะฮะ เออ อันนี้คือผมใบ้แบบใบ้คำตอบเลยนะ คือมากกว่า เก้าพัน แต่ไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อย นะฮะ ซึ่งไอ้ หนึ่งหมื่น มันอาจจะจบที่ผมแถม สองร้อย มาเนี่ย อันนี้คือผมบวกบวกเผื่อไว้ก่อนนะ คือแบบมันอาจจะจบที่ หนึ่งหมื่น ก็ได้ มันอาจจะจบที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อย ก็ได้ มันจะ จะ จะจบที่ เก้าพันแปดร้อย ก็ได้นะฮะ คือถ้าอันนี้คือผมเคยพูดไปในคลิปก่อนหน้าแล้วใช่ไหมว่า ถ้าใครทายแบบได้ถูกต้องแม่นๆกันตัวเลขเนี่ย ผมจะให้เพิ่มไปอีก หนึ่งร้อย นะฮะ เออ ผมจะให้เพิ่มไปอีก หนึ่งร้อย นะ สำหรับไอ้นี่ สำหรับเงินรางวัลนะ คือถ้า ถ้าทายถูกยัน ยันตัวเลขเนี่ย ผมบอกเลยว่าเอาไปเลยฮะ สองร้อย นะฮะ เออ นะ สำหรับกิจกรรมแรกนะฮะ หวัง แต่ว่าไอ้ถ้าใครทายถูก ถ้าสำหรับกิจกรรมเนี่ย ใครทายถูกยันตัวเลขเนี่ย ผมอาจจะให้แค่ สองคนนะ ถ้าทายแบบตรงเป๊ะๆเลยนะ คือถ้าตรงเป๊ะๆเอาไปเลย สองร้อย นะฮะ แบบ สองคนนะ สองคนนะ ที่เหลือ หนึ่งร้อย หมดเลยนะฮะ เออ ประมาณนี้ สำหรับกิจกรรมที่สองนะฮะ กิจกรรมที่สองนะฮะ ก็เป็นกิจกรรมฉลองครบรอบ สี่ ปีของช่อง RG.conquerer กันใช่ไหมฮะ ซึ่งกิจกรรมนี้ก็คือ เอาถ้วยรางวัลเมื่อกี้ มารวมกับ มารวมกับรอบเล่นใน อาร์ โอ วี ของผมนะฮะ รอบเล่นใน อาร์ โอ วี ของผมประมาณ หมื่นสามพัน อ่า ผมใบ้แบบ กว้างๆเลยนะ ใบ้แบบกว้างๆเลยนะ หมื่นสามพัน แต่เดี๋ยว คลิปคำใบ้อาจจะหลุดๆมาหรือเปล่าไม่รู้นะฮะ แต่เดี๋ยวถ้าทุกคนดูไปถึงท้ายคลิปมีของดีอย่างแน่นอนนะฮะ โอเค คือซึ่งผมบอกก่อนเลยว่า ไอ ดี หลัก ผมเล่นอยู่ ไอ ดี เดียวนะสำหรับ อาร์ โอ วี เฮ้ยผมมี ไอ ดี รอง แต่ว่า ไอ ดี รองผมจะไม่นับแล้วกันในคลิปนี้ ผมจะนับแค่ ไอ ดี หลักนะฮะ คือ ไอ ดี หลักผมเล่น อาร์ วี ไปประมาณ หมื่นสามพัน เกมใช่ไหมฮะ win rate จะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบจุดสาม นะฮะ ซึ่งค่อนข้างที่จะ ต่ำต่ำเลยแหละฮะ กลางๆต่ำๆนะฮะ ไม่ได้สูงเยอะ ไม่ได้สูงเวอร์วังจนเกินไปนะฮะ เออ นะฮะ ก็เอาคะแนนรวมไปรวมกับคะแนน คะแนน คะแนนรวมไปรวมกับรอบเล่นนะฮะ เออ อันนี้ก็จะเป็นอีก อีก อีกกิจกรรมหนึ่งนะฮะ ซึ่งวิธีการคอมเมนต์เนี่ย สมมติว่าคุณจะเล่นกิจกรรมที่หนึ่งใช่ไหม สมมติคุณก็บอกว่าพิมพ์คอมเมนต์ที่หนึ่ง กิจกรรมที่หนึ่งนะฮะ ผมตอบคำตอบเท่านี้ แต่ถ้าคุณจะเล่นกิจกรรมที่สองด้วยคุณก็แค่เขียนแดดแดดเพิ่มเติมไปว่า ผมจะเล่นกิจกรรมที่ เอ้ย ผมกิจกรรมที่สอง เออ กิจกรรมที่สอง แล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างแบบ ยังไงดีอะ เดี๋ยว ผมจะขึ้น แบบยังไงดีวะ <laughs> ผมพูดไม่ถูกอะ สมมติคุณคอมเมนต์ทีเดียวรวบเดียวไปเลยอะ อ่า สมมติว่าคุณจะเล่นกิจกรรมที่หนึ่งใช่ไหม ก็พิมพ์คอมเมนต์มาว่ากิจกรรมที่หนึ่งตอบอะไรประมาณนี้ ถ้าสมมุติคุณจะเอากิจกรรมที่สองด้วยก็ เป็นเว้นบรรทัดขึ้นไปแล้วก็บอกว่ากิจกรรมที่สองตอบ เอ่อ อะไรประมาณนี้ ประมาณนี้ เออ ประมาณนี้ หรืออะไรประมาณนี้ คือให้มันจบในคอมเมนต์เดียวอะ คือแบบ อาจจะเอาให้แก้ไขดีไหมเนี่ย เอาแก้ คือผมจะให้ทุกคนแก้ แก้ แก้ได้สักครั้งไหม หรือว่าห้ามแก้ไขแล้วกัน อ่ะ คือ คือทุกคนต้องมั่นใจแล้วว่าคำตอบจะอยู่ประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวท้ายคลิปผมมีของดีๆอย่างแน่นอนนะฮะ โอเค เราไป ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปกิจกรรมของ ช่อง RGconquerer กันนะฮะ ก็ ถ้า คนที่ แต่ว่าทายถูกก็ ขอแสดงความดีใจด้วย แต่ว่าประกาศกิจกรรมเนี่ย ประกาศผลเนี่ย ก็จะประกาศวัน เสาร์หน้า ไม่ก็รอดูก่อนถ้ามีคนครบ ครบแล้วนะฮะ ผมก็จะประกาศเลย แต่ถ้าทายถูกกันไม่ครบทีก็จะแบบ เอ๊ะ นิดนึง นิดนึงนะฮะ ก็จะช้าๆนิดนึงแล้วก็จะดึงระยะเวลากิจกรรมเนี่ย ก็จะจบที่ประมาณวันอาทิตย์หน้านะฮะ วันอาทิตย์ที่ เอ่อ ขอดูวันอาทิตย์หน้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ อันนั้นคือผมจะประกาศผลกิจกรรมนะฮะ โอเค ประมาณนี้ ประมาณนี้ นะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปวิดีโอในคลิปนี้ กิจกรรมได้เริ่มขึ้นแล้วนะฮะ สามารถถ่าย ถ่ายได้ที่คอมเมนต์คลิปนี้เลยนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ดีกว่า See you again ในคลิป แล้วไปเจอกันท้ายคลิปครับ ทุกคนนี่ถ่ายคลิปผมมีของเด็ดเด็ด ผมจะมา spoil spoil อะไรบางอย่างนะฮะ เออ ดูรูปพวกนี้ไว้นะฮะ แล้วก็ไปคิดกันเอาเองนะว่ามัน มีผลอะไรมากนะฮะ โอเคนะ นี่คือ คำใบ้แบบใบ้สุดๆแล้วนะ เหลืออีกแค่ไม่กี่อย่างทุกคนก็จะได้กันแล้วนะฮะ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้ เราไปจบคลิปกันแค่นี้ดีกว่านะฮะ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการทายคำถามครับ